สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้พี่ฮอนจะมาเล่นเกมคณิตคิดเร็ว โดยใช้สูตรคูณกัน ไหนใครเก่งสูตรคูณ คอมเมนต์บอกพี่หน่อย ปะ ไปเล่นกันเลย
เกมที่หนึ่งคณิตคิดไวใครตอบไม่ได้เท่ากับตาย เริ่มที่ไอ้ดุ๊ก
ครับ ครับ
สามเก้า
หกสิบแปด
อ้าวไปก่อนเลย
สามคูณเก้า
เออไอ้นี่หลงนะ ต่อไปพี่ฮอนนะห้าแปด
ห้าแปดสี่สิบ
อีกคำถามหนึ่งอีกคำถามหนึ่ง
Okay.
หกคูณเจ็ด
หกเจ็ดสี่สิบสอง
เอ้ยมันถูกว่ะอ๋อตาแรกพี่ฮอนบินว่ะ
โอ้
อ๋อ
ชนะเฉย
ชนะเฉย มาต่อเกมที่สองครับผม ในสมองมีอะไรหรือเปล่า
<coughs>
เคยเรียนหรือเปล่าแม่สุดครูนะน้อง
เคยเรียน
เรียนครับ
ถามอะไรตอบได้
ได้
ตอบได้
อับดุลเอ้ย
เอ้ย
ไม่ใช่แล้วครับ โอเคคำถามที่สองพี่จะบอกเลยว่ายากมาก
Okay.
ครับ
สองคูณสี่
สองสี่แปด
เออเก่ง เอาง่ายๆแล้วกันในฮอนนะ
ได้
เก้าคูณเจ็ด
เก้าเจ็ดแปดสิบสอง
โอเค very good นักเรียนเก่งมาก
เรียบร้อย
เก่งมากนักเรียน
<laughs> ก็มันคณิตคิดไวไงก็ตอบไปก่อนก็ถูกแล้ว
คิดไวก็ต้องคิดถูกด้วยครับน้อง
<laughs>
โอเคพี่ดุ๊กเราเป็นเพื่อนกันเอาง่ายๆแล้วกันเนาะ
Okay.
มาครับมา
สิบสองแปด
ห้าสิบหกเฮ้ยผิดครับ
โอเคมึงผิดโอเคตายกรรมการกำลั
เก้าสิบหก
<laughs>
งนั่งดูสุดคูณอยู่กรรมการก็ไม่ได้ท่องนานละ
โอ้ยผิด
เฮ้ยเองแบบแม่สุดคูณง่ายๆก็ตอบกันไม่ได้หรอ
No.
มันยากนะกรรมการ
ง่ายมากกรรมการท่องแต่ปสอง
ส่วนผมอ่ะท่องตั้งแต่ในท้องแม่
ไม่น่าใช่
<laughs>
นี่ขนาดแค่แม่หนึ่งถึงสิบสองนะครับพวกคุณยังผิดเลยอะแล้วถ้าสูตรคูณแม่พันคุณจะท่องได้หรอ
อืมสบายมาก
พันหนึ่งพันพันสองสองพันครับ
มาเกมที่สามนะครับผมตอนนี้เราเสมอกันหนึ่งหนึ่งนะเอาง่ายๆก่อนละกัน
มาง่ายๆสี่แปดสามสิบสอง
สี่แปด ถูกต้องโอเคต่อไปพี่ออนสี่คูณเก้า
สี่เก้าสามหก
อะอะไรอะไรนะ
เอออะไรอะไร
สามสิบ
อะไรนะ
อะเมื่อกี้
หก
อ๋อโอเคถูกแม่งนึกว่าใครอยากกินข้าวต้มมัดเมื่อกี้ต่อไปพี่ดุ๊กช้อยที่สองนะครับเก้า
<laughs>
มาครับ
สาม
เก้าสามยี่สิบเจ็ดครับ
เอ
เฮ้ยทำไมง่ายอ่ะโห
อ อ่าเอาแม่เก้าเหมือนกันนะแม่เก้าเหมือนกันเก้าคูณสิบสอง
ร้อยแปด
โอ้ถูกต้องเก่งมากพวกเองสองคน
กรรมการมั่งกรรมการมั่ง
โอเค
เก้าเจ็ด
สี่สิบแปด
หกสิบสาม
Nope.
ตายไปซะ
<laughs>
<chuckles>
กรรมการก็ไม่ค่อยได้ท่องด้วยดีวะ เกมที่สาม
ได้
มันก็ต้องเป็นเลขเลขแปดแล้วกันตานี้ตานี้แม่แปดนะครับ
ผมไม่
Okay.
พร้อมยังเพื่อน
แปลเลยครับ พร้อมแล้วครับ
แปดแปด
หกสิบสี่
ถูกต้อง
อื ม
พี่ฮอนแปดคูณสี่
แปดสี่สามสอง
อืมต่อไปไม่ไม่บอก
อืม
อืม
แม่แล้วไม่ให้เตรียมตัวนะ
อ๋อ
<laughs>
โอเค หกคูณหก
หกหกสามสิบหก
เออ
เฮ้ยลูกช่วยด้วย
<chuckles>
แปดคูณหก
แปดหกสี่สิบแปด
Run.
<chuckles> แปดหกห้าสิบสี่
แปดหก แปดหกสี่สิบแปด
แปดหกสี่สิบแปดพี่ดุ๊ก
เออ
เอ็งมั่ว
ไอ้นี่มั่วจริงๆเลย เอาถามถามกรรมการบ้างดิกรรมการไม่อยากตาย
กรรมการ อ๋ออ๋อกรรมการอยากอยากเล่นเหรออยากเล่นเหรอ
เอออยากเล่นด้วยเนี่ย
งั้น
อ่าก็
Okay.
เก้าเก้า
แปดสิบเอ็ด เย
พี่ดุ๊ก้อ่ะพี่ดุ๊กถามมั่ง
สิบสองเก้า
สิบสองเก้าหกร้อยสามสิบแปดโอเคกูไปละ
<laughs>
เกมที่สี่นะครับพี่รู้สึกว่าพี่ถามง่ายไปหรือเปล่าพี่ขอเอายากๆละกันตานี้นะ
Okay.
มาพร้อม
พร้อม
สิบเอ็ดคูณสิบ
สิบเอ็ดสิบร้อยสิบ
อ่าอันนี้ยากก็เหรอวะ
<chuckles>
<laughs>
โหกรรมการ
เจ็ดคูณสิบสอง
หนึ่งร้อยเออ
แพ้แพ้แพ้
นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะหนึ่งร้อยเอาละครับพี่ฮอนครับผม
ลิ้นพัน
<laughs> ฮ่าผมรู้แล้วผมจะเล่นยังไง
<laughs>
สิบสองคูณสิบสอง
ร้อยยี่สิบสี่
อ่าผิดนะครับร้อยสี่สิบสี่ครับยาฮู ยานะสกอร์เริ่มตึงนะแค่ไม่สุดคูณพวกคุณก็
พูดเลย
โอเคขอโทษที เก้าคูณแปด
เก้าแปดเจ็ดสิบสอง
ถูกต้อง
<coughs> มา
หกคูณเก้า
หกเก้าห้าสิบสี่
ถูกต้อง <gasps> เฮ้ยแม่งจะชนะแล้ว ต้องงัดไม้เด็ด แปดคูณสิบสอง
แปดสิบสองแปดสิบแปดสิบเอ็ด
อะไรครับอะไรครับช้าเกินไปครับช้าเกินไปครับช้าเกินไปครับ
ช้าช้าช้า ช้าช้าช้า
อ่า หกคูณสิบสอง
สิบสองหกหนึ่งร้อยยี่สิบแปด
โอเคไปตายครับ
<laughs>
ไอ้พวกไอ้พวกนี้มันแพ้คูณสิบสองเนี่ยว่ะ คูณสิบสองเท่ากับคิดไม่ออกใช่ครับน้อง
เออ
อ้าวคะแนนเท่ากันแล้วเหรอ
ไม่
เฮ้ยเรียนมาตั้งนาน
ก็เรียนมานานไงก็เลยทิ้งความรู้ที่โรงเรียนหมดเลย
โอ้โหคืนอาจารย์ไปหมดละ มาดุกเกมที่ห้านะผมเป็นเกมตัดสินนะเอายากๆเลยนะเพื่อนตอบไวๆด้วยไม่ให้คิดนานนะครับ
Okay.
สิบเอ็ดคูณแปด
สิบเอ็ดแปดแปดสิบแปด
เออ
เฮ้ยโอ้โอ้โอ้
ฮ่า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 
อยากอยากได้แม่สิบเอ็ดละสิ
ฮู้ฮู้ฮู้
เออสิบสองคูณห้า
สิบสองห้ากับหกสิบ
เออได้อยู่ต่อไปพี่ดุ๊กนะผมคำถามวัดใจตัดสินพี่เพิ่มก็จะเอายากๆเลยละกันเก้าคูณสิบเอ็ด
ผมแล้วเหรอ เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบเก้า
อ้าวเมื่อกี้อะไรครับอะไรเก้าสิบเอ็ดอะไรครับ
ไม่เก้าคูณสิบเอ็ดก็ได้เก้าสิบเก้าเออทวน
อ๋อทวนเหรอทวนทวนคำถามให้กรรมกือเหรอ
ทวนครับทวนครับ
คำถาม
ทวนคำถามครับ
อ๋อโอเคเฮ้ยแม่งสวยละ
No.
มีคนซวยแน่ตานี้
ไม่ไม่ไม่
ถ้าพี่ฮอนตอบไม่ได้ไปตายให้หนอนแดกซะ
<laughs>
สี่คูณสิบสอง
สี่สิบสองเอ่อสี่สิบแปด
ไม่มันตอบได้หมดเลยสองคนเร็วเกินโอ้โห
<laughs> ถามกรรมการมั่ง
มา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 
Okay.
ผมถามเอ่อสิบสองคูณสิบเอ็ด
ร้อยสิบร้อยยี่สิบเอ็ด
เฮ้ย
เอ้ยร้อยสามสิบสอง
โอเคกูตาย
<laughs> จบไปแล้วนะคะน้องๆ ไหนมีน้องๆคนไหนคิดเลขเร็วหรือผิดกันบ้าง คอมเมนต์บอกพี่หน่อย ฝากไปกดติดตามช่องพี่ดุ๊กและพี่เพิ่มด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ที่สำคัญอย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพี่ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ